ข้าเคี้ยวอยู่ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้4 ทุ่มกว่าแล้วใช่ไหมเฮีย
โอ้ 5 ทุ่มครึ่งแล้วเนี่ย
5 ทุ่มครึ่งเอ้าเหรอ
เออ
นั่งไปนั่งมา5 ทุ่มครึ่งแล้ว กราบขอบพระคุณสามีที่นั่งอยู่เป็นเพื่อนนะคะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนั่งเฝ้าภรรยานะคะ ก่อนอื่นนะคะ คุณแม่สวยต้องกราบขอบพระคุณนะคะ FC สายบุญนะคะ แม่น้องอีฟนะคะรหัส233นะคะ ท่านได้ฝากไอ้ทุเรียนนะคะทุเรียนกรอบมาให้นะคะเยอะมากเลย เยอะมากเลยนะคะเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวไปให้นโมเอาไปให้นโมนโมชอบ ต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะ เกรงใจท่านมากเลยแต่ท่านก็ ซื้อมาฝากอยู่เรื่อยเลย2 รอบละ3 รอบละ แม่หลังก็ฝากมาให้กินบ่อยๆ อันนี้แม่น้องเอฟก็ฝากมาให้อีกแล้วนะคะเพิ่งมาถึงนะคะเพิ่งมาถึง แกะออกมานะคะถุงใหญ่มากเลยนะคะถุงใหญ่มาก คุณพ่อกินอร่อยอร่อยนะพ่อเนาะ
ครับเออ
อร่อยมากเลย คุณแม่สวยกินอร่อยมากเลยนะคะอร่อยอร่อยอร่อยจริงๆ กราบขอบพระคุณนะคะ FC สายบุญแม่น้องอีฟนะคะ สั่งซื้อสินค้าตลอดเลยแล้วยังฝากขนมให้กิน2 รอบ3 รอบแล้วนะคะวันนี้แม่สวยไทยนิยมคำสวยต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ขอให้ท่านมั่งคั่งร่ำรวยนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพรุ่งนี้เจอกันที่ไลฟ์สดของแม่สวยนะคะ วันนี้ขอให้ FC ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะคะสวัสดีค่ะ